หน้ากับป้าจิมเหรอคะ
แต่งหน้าให้ใครคาเวียร์
พี่ก็เท่
อยู่บ้านเบาๆเลย
แล้วดีใจ
นี่อะไรคะเนี่ย
ท่านขุนกับเอ่อเอ่ออะไรนะท่านหญิง
ไม่เขาต้องเป็นเป็นขุนพล
ท่านหญิงเมืองทิพย์เป็นเมืองที่แต่งขึ้นมาเอง
อะไรนะ
อ่าพี่แหวนค่ะพี่แหวนสั่งมาแล้วอยู่ตรงนี้ไอซ์คะไอซ์เป็นอะไรคะ
พี่ไอเขาแย่งคู่หนู
ร้ายเนาะแย่ง
เขาขอนั่งตรงกลาง
ส่วนมิ้นท์เป็นไทยใหญ่ใช่ไหม
คือเราเป็น
สองสาม หาบขนมไทยรวมมิตรอัคระเป๊ะนะคะขนมไข่เต่าตราด
มีย่าตรงบ้านพี่เหรอ
คุณอย่ามาขัดสิคะ ข้าวเกรียบปากหม้อแดงตำรับตราด ข้าวเหนียวเหลืองหน้ากุ้งคนตราด
พี่บอก
ขนมโค อยากกินขนมโค เอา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 มี
อ่ะทุกคน